สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้ำขอเอาใจสาวๆออฟฟิศนะคะ ที่ต้องใช้สมองนะคะ แล้วก็สายตาอย่างหนักมากๆเลยนะคะ วันละ ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีปัญหาทางด้านสายตานะคะ ผ้ามัวนะคะ มองไม่เห็นนะคะ ตาแพ้แสงนะคะ แล้วก็น้ำตาไหลด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาแบบนี้นะคะ อย่าปล่อยปัญหาทิ้งไว้นานนะคะ วันนี้นะคะน้ำมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ดูแลดวงตานะคะ อย่างยาย่าบิงตัวนี้นะคะ มาแนะนำเลยค่ะ ยาย่าบิงนะคะ มีส่วนผสมของสารสกัดอะเซโรรานะคะ เชอร์รี่นะคะ โรสฮิปนะคะ ชาเขียวนะคะ พร้อมด้วยผงราสเบอร์รี่ค่ะ ตัวนี้นะคะยังช่วยดูแลดวงตานะคะทำให้สายตาของน้ำเนี่ยชัดมากขึ้นนะคะ มองได้ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่กังวลอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาที่นั่งหน้าคอมนานๆนะคะ หมดกังวลเลยนะคะ แล้วก็ของเขาเนี่ยยังบำรุงสมองไปในตัวด้วยนะทำให้จำอะไรได้ดีมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ น้ำหมดปัญหาเลยนะคะ กับการหลงหลงลืมๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยได้มากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของเขานะคะยังช่วยปกป้องดูแลดวงตาของเรานะคะ ให้ปลอดภัยนะคะ อยากให้สายตาของเรานะคะ อยู่กับเราไปนานๆนะคะ อย่าลืมนะคะยาย่าบิงนะคะ ช่วยคุณได้จริงๆค่ะจำให้ขึ้นใจเลยนะคะยาย่าบิงค่ะ มองใกล้ได้ดีมองไกลได้ชัดนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลดวงตานะคะยาย่าบิงค่ะ